ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสเป็ดพะโล้
วันนี้รักเลือกได้ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชุมนุมเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใคร นั่นก็คือชุมนุมยุวประกันภัย ของโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงครับ น้องๆกลุ่มนี้รวมกลุ่มสืบค้นข้อมูลเพื่อบอกต่อความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการประกันภัยไปสู่ครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดให้ตระหนักและทราบถึงประโยชน์ของการประกันภัย รวมถึงการเรียกร้องสิทธิ์อย่างถูกต้อง ครบถ้วนตามกรมธรรม์ประกันภัยด้วยนะครับ
อยากถามน้องๆว่าถ้าสมมุติว่าเราตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็นพ่อแม่วัยใส คือวัยเรียนแบบนี้แต่มีลูก
คือท้อง
พบว่าตัวเองท้องเนี่ยนะคะ จะมีวิธีการจัดการเรื่องนี้ยังไง
ชีวิตสาววัยใสของฉันต้องมาสะดุดกลายเป็นคุณแม่วัยใสไปซะแล้วอ่ะ เฮ้ยปรึกษาแฟนดีกว่า
อ้าวมิวทำไมมานั่งกุ้มใจอะไรคนเดียวเนี่ย มีอะไรเหรอ
เรามีเรื่องจะบอกอ่ะ คือ เรา โอ๊ยเราบอกไม่ได้แน่ๆเลยถ้าบอกไปนะเขาจะช่วยแก้ปัญหาเราได้ไหม โอ๊ยจะทำยังไงดีจะทำยังไงดี หรือว่า เราปรึกษาคุณพ่อดีกว่าคุณพ่อต้องช่วยเราแก้ปัญหาได้แน่ๆ
ว่าไงอะลูกมานั่งเหงาอยู่คนเดียวมีอะไรอะปรึกษาพ่อได้
คือหนูทำผิดพลาดไปแล้วค่ะคุณพ่อ หนูขอโทษ หนู เอ้าโอ๊ยนี่เราหลับไปเหรอเนี่ย สงสัยเราคงจะอ้วนก็เลยเก็บไปฝันว่าตัวเองท้อง ถ้าเกิดว่าเราท้องขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะจัดการกับตัวเองยังไงดีนะ
สมมุติว่าตื่นเช้าขึ้นมาวันพรุ่งนี้ แฟนบอกว่าเนี่ยท้อง เกมจะทำยังไงครับ ไล่ step เลย
ดีใจครับ
ดีใจครับผม
ดีใจก่อน
ว่าทำอะไรไว้ก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับ
โอ้
โห ยืดอกรับ
อันนี้ก็แมนก็เอ้ยโอเคคือเราไม่มีถูกไม่มีผิดนะเพราะว่านี่คือความรู้สึกไง
ค่ะนึกถึงใครเป็นคนแรกหรืออยากจะบอกเรื่องนี้กับใครหรืออยากจะปรึกษาว่าเนี่ยมีลูกแล้วอะกับใครคะ
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่ก่อนเลยพ่อแม่เราหรือพ่อแม่ฝ่ายหญิง
ก็น่าจะปรึกษาทั้งคู่นะครับ
รู้สึกแบบไม่ดีใจ
กลัวอะไร
มีปัญหาค่ะอาจจะมีทางครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่อาจจะเสียใจ
ใช่ค่ะ
จะปรึกษาใครก่อนเลย
น่าจะปรึกษากับ ครูค่ะ
แล้วสำหรับเป็นหนูเองเนี่ยอันนี้คือจินตนาการนะ เราจะ เรียนหนังสือหรือว่าเราจะเลิกเรียนหนังสือ
เรียนหนังสือค่ะก็คือม.6 แล้วก็ เราต้องยอมรับตัวเองอะ
ความรู้สึกแรก น่าจะเป็นยังไง
ตกใจค่ะ
ตกใจนะ
ความพร้อมก็ยังไม่พร้อมอะค่ะแต่ถ้ามันมีก็ต้องเลี้ยงได้
วัยไหนที่หนูคิดว่าหนูพร้อมเต็มที่แล้ว
ก็บรรลุนิติภาวะทำงานได้แล้ว
ทำงานมีงานที่มั่นคงมีรายได้มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
หารายได้ได้อย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าอยู่ๆกลายเป็นพ่อแม่วัยใส วัยรุ่นจะมีวิธีจัดการอย่างไร ไปค้นไอเดียรักกันที่ตลาดนัดอาร์ตบ็อกไทยแลนด์กันเลยครับ
ไปปรึกษาพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายครับถ้ายิ่งปรึกษาเร็วน่าจะมีทางออกที่เร็วขึ้นกว่านี้ควรป้องกันไว้ดีกว่าครับเพื่ออนาคต
ปรึกษาก็อาจจะเป็นเพื่อนก่อนครับแล้วก็อาจจะบอกแม่ครับบอกตรงๆดีกว่าครับจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาคุมกำเนิดครับกินยาครับผม
ปรึกษาพ่อแม่ก่อนครับเรายังเด็กอยู่ครับประสบการณ์ก็ยังไม่ค่อยมีครับควรจะมีสติอยู่ตลอดเวลาครับคอยห้ามจิตใจตัวเอง
ขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่น่าจะดีกว่าก็ส่งผลครับเพราะว่าเราก็ยังเรียนไม่จบแล้วก็ส่งผลต่อภาระทางการเงินของพ่อแม่ด้วยรักนวลสงวนตัวหน่อย
ปรึกษาพ่อแม่ก่อนค่ะเสียการเรียนอาจจะเสียเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเพื่อนอาจจะรับไม่ได้ก็รู้จักป้องกันค่ะแล้วก็รู้จักปฏิเสธ
มันก็ต้องปรึกษาพ่อแม่อยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้อะครับเราอยากมีเราก็ต้องรู้จักป้องกันครับ
ปรึกษาพ่อแม่เพราะว่าเรายังตัดสินใจเองคนเดียวยังไม่ได้แน่นอนเลยก็ต้องเป็นเรื่องของการเรียน
ตั้งสติก่อนปรึกษาพ่อแม่หรือไม่ก็ปรึกษาแฟนเราก่อนเราอยู่ในวัยเรียนเราไม่สามารถที่จะพร้อมที่จะดูแลเขาได้อย่างดีอะค่ะ
อันนี้ก็
เดี๋ยวมาฟังคำชี้แนะจากคุณหมอพันศักดิ์
ถ้าตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกลายเป็นพ่อแม่วัยใส จะมีวิธีจัดการอย่างไร เราสรุปไอเดียรักของน้องๆได้ดังนี้ครับ
น้องๆครับ ที่จริงคำถามเนี่ยนะครับ ถ้าถามแพทย์ ซึ่งดูแลวัยรุ่นหรืออะไรต่างๆมาเนี่ย เราจะบอกน้องก่อนว่าอย่าท้องเลย ฟังอีกครั้งนะครับว่าอย่าท้องเลยในระหว่างที่เรียนเนี่ยเพราะเรื่องที่ตามมามันเยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งท้องขึ้นมาแล้ว สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องตั้งสติ แต่ถ้าเกิดเราตั้งสติเองผมการันตีได้เลยไม่ว่าตอนนั้นเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายซึ่งรับโทรศัพท์จาก แฟนหรือว่าตอนนั้นนอนอยู่ด้วยกันและแฟนบอกเนี่ยนะผมว่าตอนนั้นเนี่ยไอ้พวกเราอยู่ตรงเนี้ยเรามโนเอา ในสถานการณ์จริงสติแตกกันทุกคน
ค่ะ
แต่เวลาสติแตกแล้วมันจะออกฤทธิ์ออกเดชยังไงนี่มันอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนั้นน่ะไร้สติ แล้วเมื่อสติไม่มาปัญญาก็ไม่เกิดจริงไหม ถูกไหมครับและน้องลองนึกต่อครับอีตอนนั้นตัวเองก็ไร้สติอยู่ถ้าวิ่งไปหาคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นน่ะคุณพ่อคุณแม่มีสติไหมลูก
ก็ตกใจมากเหมือนกัน
พ่อแม่ก็ไม่มีสติเหมือนกันครับ
ค่ะ
และเมื่อไม่มีสติทั้งพ่อแม่กับลูกที่ไม่มีสติอะไรจะเกิดขึ้นก็ลองคิดดูที่เราเกิดขึ้นในสังคมนี้ก็เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ แต่จะมีส่วนน้อยซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักพวกเรา สามารถตั้งสติได้หรือท่านอ่านข่าวสารมาเยอะแล้วท่านเตรียมทำใจไว้แล้วว่าวันหนึ่งอาจจะมีเรื่องพวกนี้มาอันนั้นก็ถือว่าน้องทำบุญกุศลมาดี แต่ในฐานะที่เป็นหมอจะต้องบอกทางออกน้องไว้ว่า ถ้าตั้งท้องขึ้นมาตอนนั้นแล้วคุยกันสองคนไม่ต้องโทษกันไปโทษกันมาเพราะเสียเวลา สิ่งที่ยังมองก็ต้องมองอนาคต ใครจะเป็นที่ปรึกษาเราได้ คนที่จะเป็นที่ปรึกษาเราได้ก็ต้องเป็นคนซึ่งไม่มีอคติถูกต้องไหมต้องเป็นมืออาชีพถูกต้องไหมครับ ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือ อาจจะเป็นคุณครูแนะแนวคุณครูผู้ปกครองซึ่งน่ารักน่ารักก็รู้จักกับเราก็ไปปรึกษาคุณครูว่าเป็นแบบนี้แล้วมันมีทางออกอะไรบ้างจะเก็บลูกเอาไว้ลาเรียนไปก่อนหรือจะไปแต่งงานกันหรือจะอะไรต่างๆก็ว่าเข้าไปแล้วคุณครูก็ต้องหาทางบอกเราว่าจะคุยคุณพ่อคุณแม่อย่างไรแล้วคุณครูอาจจะขอคุณพ่อคุณแม่มาแล้วช่วยคุยด้วยแบบนี้เราจะมีทางออกที่ใช้ปัญญาแต่ถ้าน้องยังกลัวคุณครู นะครับประเทศไทยนี่น่ารักมาก มันจะมีสายด่วนนะครับ น้องปรึกษาไปที่สายด่วนกรมสุขภาพจิตนะครับ24 ชั่วโมงมีคนซึ่งรอรับคำปรึกษาเราไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกเรื่องทะเลาะกับแฟนเรื่องอกหักรักคุดอะไรทั้งหลายเนี่ยมีคนซึ่งจิตใจดีๆและเสียสละมาตอบเราครับถ้าสองอันนี้ยังไม่พอใจไปโรงพยาบาลเลยนะครับคลินิกสูตินรีเวชเกือบจะทุกโรงพยาบาลมีหน่วยงานดูแลวัยรุ่นอยู่แล้วครับ
ในเด็กชายเนี่ยพออายุสัก10 ขวบขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มมีลูกอัณฑะที่โตขึ้นคราวนี้ถ้าเด็กเนี่ย ลูกอัณฑะผิดปกติเนี่ย ก็สามารถวินิจฉัยได้แล้วแต่พ่อแม่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าแค่นี้คือ1 cc แค่นี้คือ5 cc